สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรายการ iTelecom ตอนนี้เราก็มาอยู่ในช่วงท้ายของรายการกับทีมในช่วงของพาชิมเที่ยวทั่วไทยค่ะ วันนี้นะคะทีมก็พาคุณผู้ชมมาที่ Millennium Hilton ค่ะ ซึ่งโรงแรมแห่งนี้นะคะ เป็นโรงแรมระดับ 5 ดาวหรูมากค่ะ ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ตอนนี้ทีมก็อยู่ที่ห้องอาหารโฟลของโรงแรมนะคะ ซึ่งห้องอาหารนี้นะคะ เป็นบุฟเฟ่ต์ไลน์ค่ะเอาละค่ะ วันนี้นะคะ รายการของเราก็ได้รับเกียรติจาก manager ของห้องอาหารโฟลนะคะ คุณชีวิตวิเชียรกิจนะคะ จะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปพบกับคุณชีวิตกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะคุณชีวิต
ครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยนะคะ อยากจะให้คุณชีวิตช่วยแนะนำตัวให้กับคุณผู้ชมฟังค่ะ
ครับผมชื่อวิเชียรกิจฮะเป็นผู้จัดการร้านอาหารโฟลที่เนี่ยฮะครับผม
ก่อนอื่นเลยนะคะ อยากจะทราบถึงคอนเซ็ปต์ของร้านอาหารโฟลค่ะ ว่าเป็นอย่างไรอะค่ะ
ครับคอนเซปต์ของที่นี่ก็คือเราเป็นห้องอาหารที่อยู่ริมน้ำนะฮะชายน้ำแล้วก็คอนเซปต์ของเราก็คือเราเป็นครัวเปิดโล่งครับเป็นห้องอาหารนานาชาติที่เปิดทั้งวันฮะเป็น
ค่ะ
all day dining ครับผมจุดเด่นของเราก็อยู่ที่ห้อง
อ๋อ
cheese room เรามีห้องชีสที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพเลย
ค่ะ อืม
ครับผม
ห้องชีสจะอยู่ทางด้านนู้น
จะอยู่ทางด้านซ้ายมือของผมครับ
เอาเมื่อกี้ แอบเดินเห็นแล้วก็มีห้องชีสแล้วก็มีไวน์ด้วยใช่ไหมคะเลือกได้
ครับผม ครับ สำหรับห้องชีสเนี่ยเราถือว่าเป็นจุดเด่นของเราเพราะเรามีชีสจาก ทั่วโลกเลยครับในแต่ละวันเนี่ยเรามีประมาณ70ชนิด
อ๋อค่ะ โอ้ 70
หมุนเวียนกันไปเรื่อยๆครับ
มาจากทั่วโลกเลยใช่ไหมทุกวันมาใหม่ทุกวันเลยป่ะ
มาจากทั่วโลกเลยฮะ ก็เราจะเปลี่ยน ทุกวันเรื่อยๆฮะ
อืมชีสจากประเทศอะไรที่ขายดีที่สุดคะ
ครับ ครับก็ถ้าชีสที่ขึ้นชื่อของที่นี่ที่ว่าแขกนิยมทานก็จะเป็นของฝรั่งเศสแล้วก็อิตาลี
ค่ะ
สองชาตินี้ก็จะขาย
อ๋อฝรั่งเศสกับอิตาลีนะคะแล้วชีสกับไวน์นี่รวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์ด้วยหรือเปล่าคะ
ครับที่ว่าแขกนิยมทาน ก็สำหรับชีสนี่จะรวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์ฮะสำหรับดินเนอร์นะฮะ
อืมดินเนอร์
ครับสำหรับ ชีสเนี่ยเราจะมีเฉพาะช่วงดินเนอร์เท่านั้นครับยกเว้นวันอาทิตย์ฮะสำหรับ Sunday brunch เราจะเปิดตั้งแต่กลางวันเลยครับ
อ๋อคือถ้าเป็น Sunday brunch เนี่ยชีสจะรวมตั้งแต่กลางวันเลย
ใช่ครับ
อื แล้วความพิเศษของแต่ละวันเนี่ยตั้งแต่วันจันทร์อังคารพุธอย่างเงี้ยคือจะมีอาหารเหมือนเดิมทุกทุกวันป่ะคะหรือว่าจะมีเอ้ยวันจันทร์เนี่ยจะมีคอนเซปต์แบบนี้มีธีมแบบนี้
ครับก็ในแต่ละวันเนี่ยฮะเราจะถ้าพูดถึงในรายอาหารนะฮะเราจะเปลี่ยนทุกๆวันนี้เราจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ
ค่ะ
แต่สำหรับวันพุธเรามีพิเศษนิดหนึ่งสำหรับคืนวันพุธนะฮะเราก็จะมีอาหารอินเดีย
ค่ะ อ๋อแล้วคืออย่างวันอื่นไม่มี
ครับมีอาหารอินเดียเพิ่มเข้ามาครับผมแล้วก็ในส่วนของวันอาทิตย์นี่เราถือว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยฮะ
ค่ะ
เพราะเราเปิดเป็น Sunday Brunch
อ๋อ
ที่ผมบอกว่าเป็นไฮไลท์ของเราเพราะเราเริ่มตั้งแต่ 11 โมงไปถึงบ่าย 4 โมงเย็นเลยฮะ
อ๋อแต่ปกติแล้วจะเป็นตั้งแต่11 โมงจนถึง
ปกติถ้าตอนอาหารกลางวันเราจะเปิดตั้งแต่
วันปกติ
11 โมงครึ่งจนถึงบ่าย 2เท่านั้นเอง
อ๋อ
แต่ในส่วนของ Sunday Brunch เนี่ยเราจะเริ่มตั้งแต่ ชั้น 32 เลยฮะ
อ๋อ
ครับเราจะมี free drink ค็อกเทล soft drink mocktail แล้วก็
แล้วค่อยลงมาทานอาหารข้างล่าง
ใช่ฮะแล้วค่อยเริ่มทานอาหารข้างล่างนี้ที่เวลาเที่ยงตรงเราก็จะเปิดที่ข้างล่างครับจนไปถึงบ่าย
อ๋อ ค่ะ
3 โมงนะฮะแต่ส่วน 4 โมงเนี่ยเราถึงจะปิด ครัวหวานครับของหวาน เพราะงั้นเนี่ยแขกที่มาใช้บริการเนี่ยก็สามารถนั่งได้ตั้งแต่ 11 โมงจนถึงบ่าย 4 โมงเลยฮะ
โหเรียกว่าได้คุ้มค่ามากเลยนะคะก็เพลิดเพลินกับการทานอาหาร
ครับ ครับผม ครับผมแล้วเราก็มีชีส
พูดคุย
เปิดให้เฉพาะวันอาทิตย์ถูกไหมฮะเฉพาะกลางวันครับแล้วเราก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรายังมี
อ๋อค่ะ
เครื่องดื่มไวน์เป็น free pour ไวน์ฮะให้สำหรับท่านไหนที่รักไวน์ครับก็สามารถดื่มตั้งแต่เที่ยงถึงบ่าย 3
มีไวน์จากประเทศอะไรบ้างคะ
ได้ ก็จะมีของฝรั่งเศสออสเตรเลียชิลี
อืม
ครับ ก็จะมีหลากหลายครับ
เนื่องจากที่เนี่ยค่ะถ้าสมมติจะมาทานเนี่ยต้องจองไหมคะ
ถ้าให้ผมแนะนำก็ควรจองฮะเพราะที่นี่เราค่อนข้างที่จะ แขกค่อนข้างที่จะเยอะสักหน่อยยิ่งโดยเฉพาะวันอาทิตย์ฮะ
อืมเอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ก็ถึงเวลาของคำถามประจำสัปดาห์ของเรานะคะคำถามประจำสัปดาห์เราจะตั้งอะไรดีคะคุณ
ครับถ้างั้นผมขอตั้งว่า จุดเด่นของร้านอาหารที่เป็น signature dish ของที่นี่เลยอะฮะคืออะไรครับ
จุดเด่นที่เป็น signature dish ของที่นี่อะค่ะคืออาหารประเภทไหนถ้าใครทราบคำตอบนะคะสามารถส่งมาได้นะคะที่เบอร์อยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะ คนที่ตอบได้นะคะจะได้รับ gift voucher จำนวน2รางวัลค่ะเอาละค่ะสำหรับตอนนี้นะคะก็หมดเวลาลงของรายการของเราแล้วล่ะค่ะ ต้องขอบคุณคุณชีวิตมากนะคะที่ให้โอกาสมาสัมภาษณ์ในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ
ขอบคุณเครื่องสำอาง BSC นะคะแต่งหน้าพิธีกรแล้วก็แขกรับเชิญและสุดท้ายนี้นะคะต้องขอบคุณคุณผู้ชมค่ะที่ติดตามรายการของเราติดตามรายการของเราได้นะคะทุกวันเสาร์ทางช่อง TNN24 นะคะตั้งแต่บ่าย 2 โมงครึ่งถึงบ่าย 3 จากช่วงนี้นะคะทีมและคุณชีวิตขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ